ว่านหางจระเข้นะคะ เก็บมาแล้วก็ล้างน้ำนะคะ ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ใช้มีดเนี่ยเฉือนตรงมุมข้างๆเขาเนี่ยค่ะ ลบเหลี่ยม เขาเรียกลบเหลี่ยมนะคะ มันจะมีหนามนิดหน่อย ลบ ป้าน้องจะทำว่านหางจระเข้ลอยแก้วนะคะ พอดีปลูกไว้ที่บ้านนะคะ มันเยอะมาก แล้วป้าน้องชอบกิน เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนทำขาย เมื่อก่อนไปเจอที่ไหนป้าน้องจะซื้อกินแล้วเขาจะกรุบกรุบดีเนี่ยค่ะ เขาก็จะเอาลบเหลี่ยมเสร็จก็ปอกตรงกลางนะคะ ปอกตรงกลาง แล้วเขาก็ใช้ช้อนควัก น้องคนนี้เก่ง ขนาดแม่ไม่ได้สอน เคยทำไหม เอ้ย สมกับเป็นศิษย์ <laughs> อาจารย์ ยังไม่ได้สอนเลยมัวแต่ไปธุระ ค่ะ ก็ทำอย่างเงี้ยนะคะ จนเสร็จ แล้วเดี๋ยวก็เอาไปล้างซาวเกลือสักสองน้ำนะคะ ทำอันนี้เสร็จก็ไปล้างน้ำเปล่า เอาเกลือใส่ค่ะ แล้วก็ซาวซาวใส่เกลือ เอามาล้างนะคะ ใส่เกลือขยำขยำนิดนึง ล้างทิ้งสักน้ำหนึ่ง แล้วเดี๋ยว เออเนี่ยล้างน้ำเมือกมันออกค่ะ ทิ้งสักน้ำหนึ่งหรือสองน้ำนะคะ เอามือลูดลูดเข้า ลูดเมือกมันค่ะ แล้วเดี๋ยวเอาไปซาวกับแป้งมัน มันจะช่วยให้เมือกเนี่ยน้อยลงค่ะ สองน้ำนะคะ จับลูดเมือกมันออกค่ะ มันจะมีเมือกนะคะ แป้งมันไปอีกช้อนหนึ่ง แล้วก็ซาวซาวนะคะ แป้งน้ำมันเนี่ยเขาจะช่วยดูดซับเมือกเนี่ยค่ะ ค่ะ เข้าเข้าเข้านะคะ แป้งมันจะช่วยดูดซับเมือก แล้วเดี๋ยวก็สักสองสามนาทีนะคะ นะคะ มันยังเป็นเมือกอยู่ เราก็เอาไปล้างน้ำเปล่านะคะ เขาเอามือลูด ลูดเพื่อเอาเมือกออก เห็นไหมคะ แล้วเดี๋ยวก็ไปล้างน้ำเปล่าค่ะ ซาวแป้งเสร็จนะคะ แล้วก็ล้างน้ำทิ้งสักสองน้ำค่ะ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวก็เอาไปหั่น แล้วก็ไปต้ม ต้มน้ำทิ้งน้ำหนึ่งนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ใส่เกลือไปนิดหนึ่ง ต้มน้ำทิ้งแล้วก็เททิ้งค่ะ แล้วก็น็อกน้ำเย็นค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็นำไปลอยแก้ว ล้างน้ำเสร็จแล้วเราก็มาหั่น เธอผ่ากลางก่อนสิแล้วก็หั่นเออผ่ากลางก่อนนะคะแล้วหั่นมันจะเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอา ไปต้มน้ำทิ้งสน้ำหนึ่งค่ะใส่เกลือต้มน้ำเราต้มน้ำ เอาเอาน้ำใส่ไปพอสมควรนะคะต้องกะดูจำนวนว่านหางจระเข้ แล้วเสร็จแล้วก็ เอา เอาใบเตยเนี่ยเขาลงค่ะ พอน้ำเริ่มร้อนจัดเอาใบเตยลงแล้วเอาว่านหางจระเข้ลงแล้วก็ต้มไปประมาณสักห้านาทีแล้วก็ใส่เกลือนิดหนึ่ง ค่ะแล้วอีกสักพักหนึ่งก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะค่อยๆใส่น้ำตาลนะคะอย่าใส่ทีเดียวจบนะคะมันจะรัดเนื้อทำให้เนื้อไม่นิ่มนวลค่ะอันนี้คือเคล็ดลับนะคะบางคนไม่เข้าใจว่าทำอะไรยากเย็นนักหนาเอ้าไม่งั้นจะมีเชนชวนชิมเหรอคะอันนี้คือเคล็ดลับที่แม่สอนป้าน้องมาค่ะ ว่าทำกับข้าว ของหวานทุกอย่างเนี่ยต้องค่อยๆเติมน้ำตาลต้องค่อยๆเติมน้ำปลาไม่งั้นมัน มันจะไปรัดเนื้อทำให้เนื้อแข็งอย่างแช่อิ่มเหมือนกันค่ะ เนี่ยอย่างนี้ลอยแก้วนะคะเราก็ต้องค่อยๆเติมน้ำตาลทีละนิดเติมเกลือทีละนิดแล้วต้มไปสักพักหนึ่งก็เติมอีกแล้วก็ชิมนะคะยังไม่หวานก็เติมอีกนิดนึงค่ะ เขาจะได้ไม่รัดเนื้อนะคะอันนี้ป้าน้อง จะใช้น้ำตาลมะพร้าว นะคะก็ต้องกะเอานะคะ เราจะไม่เอาหวานจัดใช้น้ำตาลมะพร้าวและใช้น้ำตาลทรายแดงค่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็ต้มไป สักห้านาทีนะคะแล้วก็ชิมรสนะคะว่าถึงแม้จะใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะก็ใช้น้ำตาลทรายแดงเนี่ยตัดรสมันจะทำให้รส เข้ม ขึ้นค่ะ แล้วก็กลมกล่อมค่ะ แต่อย่าใส่เยอะนะคะอย่าให้หวานไปนะคะต้ม
ต้ม
ต้มไปสักห้านาที หรือ สิบนาทีนะคะอย่าไม่ต้อง ต้มมากนะคะพอสุกแล้วชิมรสพอได้ที่มันก็จะหวานนิดๆแล้วก็เค็มตามค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็น นะคะนะคะมาโขลก ก็แล้วแต่จำนวนนะคะใบใหญ่ใบเล็กมาโขลกแล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็ขยำขยำแล้วก็กรองค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะใส่ตอนเย็นนะคะ ต้องให้อันนี้เย็นก่อนแล้วใส่ไปไม่งั้นมันจะเปลี่ยนเป็นเขียวเหลืองค่ะถ้าเผื่อเราใส่ตอนตอนมันอุ่นๆหรือใกล้เย็นเนี่ยมันก็จะเป็นเขียวค่ะ เขียวมากเขียวน้อยก็แล้วแต่เราใส่น้ำใบเตยนี่นะคะคือ ว่านหางจระเข้ เอ่อ ลอยแก้วนะคะ สุกแล้วนะคะเดี๋ยวป้าน้องจะตักใส่ถ้วย ให้เขา อุ่นแล้วค่อยเติมสีของใบเตยนะคะ
จระเข้นะคะ เอ่อตอนเขาสุกเนี่ยเขาจะสีไม่เขียวนะคะป้าน้องเอาเอาใบเตยเนี่ยค่ะมาตำแล้วก็คั้นน้ำ เพื่อให้เขาเป็นสีเขียวค่ะ นะคะ มากน้อยก็แล้วแต่เรานะคะ เออสีเขียวได้จากใบเตยนะคะ สีม่วง หรือ สีฟ้าเนี่ยค่ะ ได้จากดอกอัญชัน สีแดงเนี่ยจะได้จากบีทรูทค่ะ นะคะ หัวบีทรูทมาต้มแล้วก็ปั่น อันนี้จะเห็นว่าป้าน้องใช้ สีจากธรรมชาตินะคะ สีของใบเตยเนี่ยค่ะ เราจะให้เขียวมากเขียวน้อยก็เราก็ตักใส่นะคะ ใส่มากมันก็จะเขียวมาก แต่ต้องใส่ตอนที่อาหารอุ่นแล้วนะคะ ถ้าเผื่อร้อนๆเขาจะเปลี่ยนเป็นเขียวเหลืองค่ะ อันนี้เราใส่น้อยหน่อย เอ่อ อันนี้ป้าน้องทำให้เห็นว่า เอ่อ สีใส่อาหารหรือขนมเนี่ย ไม่จำเป็นต้องใช้สีวิทยาศาสตร์หรือสี เอ่อ อาหารที่เขาทำมาค่ะ ถ้าเผื่อสีเขียวเนี่ยก็เอาใบเตยมาตำ นะคะ แล้วก็คั้นน้ำหรือเอาใบพริกใบผักชีมาตำแล้วก็คั้นน้ำนะคะ ถ้าอันนั้นก็เหมาะสำหรับใส่อาหาร แต่ใบเตยเนี่ยใส่ได้ไม่ว่าจะขนมหรืออาหารค่ะ เอ่อ ถ้าเผื่อสีเหลืองก็ได้จากฟักทอง สีม่วง หรือน้ำเงินก็ได้จากดอกอัญชัน ถ้าเผื่อเป็นสีแดงก็ได้จากหัวบีทรูทที่พี่น้องที่ป้าน้องทำให้เห็นวันนั้นนะคะ เอาหัวบีทรูทมาต้ม แล้วก็ปั่น แล้วก็ใช้นิดหน่อยค่ะ เออก็ลองดูใส่ไปว่ามันแดงมากแดงน้อยนะคะ ใหม่ๆอย่าใช้แดงมากนะคะ บางคนไม่เข้าใจ จะจะคิดว่า เราใส่ใส่สีอาหารแล้วไม่กล้ากินค่ะ เออ ถ้าเผื่อจะทำกุนเชียง ทำหมูแดดเดียว เออ เนี่ยค่ะ คลุกหมูวันนั้นป้าน้องก็จะคลุกหมู เราจะไปผัดกะเพราทำลาบอะไรเขาก็สวยนะคะ เค็มหมักนัดก็ใช้ได้นะคะ ใส่ไปนะคะ ไม่ต้องไปใช้ดินประสิวแล้วค่ะ ใช้บีทรูทเนี่ยค่ะ แล้วก็ หมูยอก็ใช้ได้ค่ะ สีเขาก็จะแดงขึ้นนะคะ ลองตามไปดูใน YouTube ครอบจักรวาลของป้าน้องนะคะ ป้าน้องให้เคล็ดลับจริงๆนะคะ ป้าน้องเรียนมารู้เนี่ยก็พยายามถ่ายทอดให้ เอฟ ซี หรือคนทั่วๆไปได้รู้นะคะ พวกแม่ค้า ที่ทำ เนื้อต่างๆขายนะคะ แล้วทำซอสพริก ซอสศรีราชานะคะ เจ้าของโรงงานที่ทำ ซอสพริกศรีราชาหรือซอส ยี่ห้อไหนก็ตามแต่ค่ะ ป้าน้องเคยคิดจะจะส่งจดหมายไปให้ท่านเคล็ดลับสำหรับทำ ซอสพริกซอสอะไรให้มีสีแดงนะคะว่าใส่อะไร แต่ก็ไม่ได้ส่งวันแล้ววันอีก ตอนนี้ป้าน้องทำ YouTube นะคะ ท่านนำไปใช้ได้นะคะ ตามไปดูใน YouTube ครอบจักรวาลของป้าน้องนะคะ วุ้นลอยเอ ว่านหางจระเข้ลอยแก้วนะคะ ตามธรรมดาเขาจะใสๆป้าน้องเอามาเติม หลังจากเขาตักมาอุด เริ่มเริ่มเย็นแล้วนะคะป้าน้องก็จะใส่ น้ำคั้นใบเตยไปค่ะ เขาก็จะเขียวจะเอาเขียวมากเขียวน้อยก็เราแล้วแต่ใส่น้ำใบเตยเข้าไปนะคะ สีเขียวได้จากน้ำใบเตยนะคะ สีเหลืองจะให้สีเหลืองก็ใช้ฟักทองนะคะ เวลาทำขนมหรืออาหาร แต่ถ้าเผื่อจะให้สีแดงเนี่ยใช้หัวบีทรูทนะคะ ไป ต้มแล้วก็ปั่นค่ะ แล้วก็ใช้ใส่ไปไม่ว่าจะเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงอย่าใส่เยอะนะคะ ใส่แค่ นิดหน่อยค่ะ หัวหนึ่งวันนั้นป้าน้องต้มหัวหนึ่งป้าน้องใส่ไปประมาณ เอ่อสองช้อนชาค่ะ เขาก็ได้แดง เหมือนเนื้อวัวเลยค่ะคลุกหมูสามชั้นด้วย คลุกหมูบดทำลาบด้วยค่ะ ถ้าเผื่อคุณไปทำกุนเชียงนะคะ หมูทอดกระเทียมพริกไทยเอ่อ แหนม หมูยออะไรเนี่ยค่ะเขาก็จะแดงนะคะ แล้วก็ทำซอสพริกซอสมะเขือเทศใส่ไปเขาก็จะแดงค่ะเค็มหมักนัดก็ได้นะคะคุณไม่ต้องใส่ดินประสิวค่ะให้มันแดง กุนเชียงก็ได้ค่ะเขาก็จะมีสีแดง ถ้าเผื่อใครสนใจเคล็ดลับอันนี้นะคะตามเข้าไปใน YouTube ครอบจักรวาลของป้าน้องนะคะป้าน้องจะมีเคล็ดลับต่างๆซึ่งป้าน้องได้จากคุณแม่บ้างอาจารย์บ้างผู้ที่มีความชำนาญป้าน้องเอ่อมีเคล็ดลับป้าน้องก็จะแอบคุยกับเขาค่ะเราพยายามถ่อมตัว นะคะอย่าไปทำว่าเรารู้ดีกว่าเขาเขาก็จะให้เราค่ะ เอ่อ หัวบีทรูทเนี่ยป้าน้องได้จากอาจารย์สมฤทธิ์สุวรรณบลค่ะสมัยป้าน้องเรียนเทคนิคกรุงเทพค่ะ ท่านเป็นอาจารย์ที่เก่งมาก นะคะแล้วก็ไม่เคยหวงเคล็ดลับเลยค่ะ ทุกวันนี้ป้าน้องก็ยังนึกถึงท่านป้าน้องเคยเคยคิดจะส่งจดหมายไปบอกเจ้าของโรงงานซอสพริกศรีราชาแต่ก็ไม่ได้ทำวันแล้ววันอีกปะเอ่อวันนี้นะคะป้าน้องมาทำ YouTube นะคะเจ้าของโรงงาน ซอสพริกต่างๆนะคะซอสพริกซอสมะเขือเทศเอ่อ แหนมนะคะหมูยอนะคะ เอ่อ หมูแดดเดียวลาบเลิบอะไรทั้งหลายเนี่ยค่ะที่ใช้เนื้อเนี่ยเอา ต้มน้ำบีทรูทแล้วก็ไปปั่นแล้วก็ใส่ไปนิดเดียวนะคะค่อยๆคลุกที่เหลือก็ใส่ถุงเล็กๆเก็บไว้ค่ะจะใช้ก็เอามาทำหัวหนึ่งนี่ใช้ได้นานมากค่ะ ตามไปดูใน YouTube นะคะป้าน้องแสดงวิธีทำให้ดูทุกที่ทุกครั้งป้าน้องจะพูดค่ะ มันไม่เห็นภาพคราวนี้ป้าน้องก็เลยทำให้เห็นจะจะเนี่ยแล้วให้เห็นด้วยนะคะว่าสีเขียวเนี่ยมาจากใบเตยสีแดงมาจากหัวบีทรูทค่ะมันไม่ใช่สารเคมีนะคะมันเป็นสารสีธรรมชาติค่ะมันมีอีกอันค่ะโบราณสีแดงเนี่ยเขาจะใช้ข้าง นะคะ ใช้ข้าง คุณแม่เคยสอนแต่ป้าน้องจำไม่ได้ค่ะ เขามาต้มยังไงไม่ทราบ เขาเอาไปทำขนมชั้นค่ะ มันจะแดงค้ำๆหน่อย แล้วมันหอมค่ะ แต่อาจารย์บอกให้ใช้หัวบีทรูทมันง่าย ข้างนี่กรรมวิธีมันเยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ป้าน้องให้เคล็ดลับเต็มที่แล้วนะคะ ติดตามนะคะ